สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับเมื่อนี้นะครับเสาร์วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับทุกอ่าพบกันนะครับทุกวันศุกร์นะครับตลาดนัดโคกระบือสหายเคิงนะครับบ้านกุดกระสูเก้ากอยนะครับอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับมีนัดกันทุกวันศุกร์ครับพี่น้องครับเดี๋ยวนะครับมื่อนี้ครับบรรยากาศดีๆครับ มื่อนี้ก็มี อ่าทางเกษตรกรนายฮ้อยเพิ่นนะครับเขามากันเรื่อยๆแล้วนะครับหลังจากที่อ่าเปิด ตลาดนัดมานะครับก็เขามากันหน้าตาขึ้นมื่อนี้เขามาหลายนะครับเนาะ เขามาหลายบ่มื่อนี้ หลายอยู่เนาะ อ่าเริ่มเขามาเรื่อยนะครับ เริ่มหนาตาแล้วนะเนาะ <laughs> ครับผม
เอาไปข้างใน
ครับเดี๋ยวจะเขาพาพี่น้องเขาเบิ้งนะครับ
เบิ่งพี่น้อง
เอาว่าเอาควายเขามาแล้ว นะครับ มีผู้หญิงพร้อมไหมวันนี้ <laughs> อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวจะพาพี่น้องเขาเบิ้งสอบถามนะครับราคา วัวราคาควายกันนะครับว่าสุกนี่นะครับเพิ่นเสียมาตั้งไหนแน่นะครับ กะหน้าตาขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเขาจะเข้าไปสอบถามกันครับผม
อันนี้ลูกเสือก
เอาครับพี่น้องครับมาเบิ้งของพ่อวิชาญมาทงโปงเก่านะครับวันนี้เพิ่นเอาควายราคาดีมาฝากพี่น้องคือเก่านะครับ มามีมังไหนนะพ่อมื้อนี้
มีแม่ลูก
แม่ลูกแม่นี่บ่
แม่นี่ล่ะแม่หนึ่งนั่นก็แม่หนึ่ง
กับลูก ลูกลูกภูบ่
ลูกโพนะลูกแม่
อืมลูกภูโคมนี่เปิดเท่าไหร่พ่อ
ว่าเดียวอย่าได้เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า
บ่ถึงแสนดอกแต่วังเกี่ยวเขากับแสนพุ่นละแสนเทินื
อ ม
เออ
แต่โตใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ไง
ท้องบ่ในห้อง
ท้องท้องมันก็ท้อง
พ่อ ซื้อสองในสามเนาะ
ครับสี่ตัวเนี่ยลูกงาม
ซื้อซื้อสองได้สามนี่โคมนี่เก้าหมื่นห้าได้พ่อ
ครับ
เปิดไปเก้าหมื่นห้า แล้วก็
แม่นี่ลูกแม่
ลูกแม่เนี่ย
เออ
อืมลูกแม่ครับนี่นมซีเต้านะครับ
แม่ เอออันนี้
ท้องพร้อมเหมือนกัน
ห้องพร้อม อันนี้ห้องแสนหนึ่งนี่
แสนหนึ่ง คมไม่ลูกนะครับโครงสร้างดีอยู่นะครับนี่
ก็ได้ งามบ้านบ้านแล้ว
งามพร้อมนะครับ ท้องมันบานห้อยนะพ่อเนาะ
ครับเครื่องเครื่องตัวไม่ได้เครื่องหลอด
คมโตเนาะ
ครับ หน้าตางามอยู่
อืมตาแต้มแก้มจำมีนะพ่อ
มีมีมีเออมี
ครับนี่อ่องคอชัดเจนครับ
ชัดเจนครับ
ลูกอะชัดเจนเลย
ชัดเจนเบิด
ลูกอะชัดเจนขึ้นแม่เลย
ผ่านผ่าน คือว่าหันกับแสนเทินล่ะครับว่าขายบาง
อันนี้ครับ อืมเปิดไปสิบหนึ่ง
สิบหนึ่ง
ต่อรองราคาได้นะพ่อ
ครับบ้านเปิดลายดอก
อันนั้นเก้าหมื่นห้า
เอามาหา
อันนี้สิบหนึ่งนะครับหน้าตาเอาไปต่อยอดกันได้ครับพี่น้องในโคมนี่เอาไปต่อยอดกันได้
สิบหนึ่ง แต่ว่ารถรับส่งนี่บ่คันได้
บ้านในมี
บ่คันได้มี
คือให้พี่น้องกับเขามาเบิ้งเลยอยู่บ้านทุ่งโป่งแล้วเนาะ
เออเมื่อ มือใหม่เมื่อสมัครเรียน บ่คันมี
<laughs> อ่าเพราะว่ากันไปทั้งพี่น้องทั้งไก่มากคือ
เออตัวราคารถหาเอา
หารถมาเบิ้งเอา <laughs> ต่อราคากันได้อ่ะ
ขายราคาพอฟังอยู่
นี่แม่นี่กับราคากับพ่อฟังครับพี่น้องครับอ่าเขาไง
พอฟังครับตาแต้มแก้มจ้ำงามหนาดีผู้ดี
ตาแต้มแก้มจ้ำสวยงามมีสมีอยู่หรือว่างไหนอีก
ครับนี่ก็ทุนนี่ละสี่กัวทุนนี่
อ๋ออันนี้ตีเป็นเนื้อไปเนาะ
แม่ลูกครับแม่ลูกสี่กัว
แม่ลูกสี่สิบ
ได้สี่สี่เก้าห้อง
สี่หมื่น สี่สี่หมื่นเก้า
ครับห้อง
ลูกแม่ให้กัน
ลูกเสือก
ลูกเถิก
ครับ
สี่หมื่นเก้านะครับแล้วก็
แม่นี่ก็สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดนะครับในลูกเถิกคือกัน
ลูกน้อยครับ
อืมเอาบอกเบอร์พี่น้องไว้พ่อ
ศูนย์แปดสาม
ครับ
สามห้าศูนย์
ครับ
ห้าเจ็ดแปดหก
ของพ่อวิชาญบ้านทุ่งโป่งอำเภอเมืองหนองบัวลำพูเนาะ
ครับบ้าน หนองบัวลำภูครับ
เพิ่นเอาควายงามๆราคาดีมาฝากคือเก่านะครับโครงสร้างดีเพื่อพี่น้องเห็น
คือเก่าคือเก่า งาม
นะครับจะเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดกันนี่โคมนี่นะครับลูกตัวใหญ่ๆเลยนะครับแข้งขาบางใหญ่นี่แสนหนึ่งนะครับเนี่ยเปิดไว้
ได้การได้การ
เพราะว่าเบิ้ง แม่กับมื้อนี้ไปเอาไม้มาครับพี่น้องก็สูงประมาณร้อยกับ ร้อยสามสิบบวกขึ้นพุ่นเนาะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
เพราะว่าเบิ้งลูกเราโครงสร้างดีทรงลูกดีอ่าครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพ่อวิชาได้เลย เอาครับพี่น้องครับมาเบิ้งแม่สาวกันนะครับ นี่สองตัวเลยบ่แม่ สองตัวเลยนะครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าเนาะแม่เนาะ ตาชัดเจนอัตลักษณ์ชัดเจนครับแข้งขากระหนาดีนะครับขวัญกระจับดีอยู่นะครับนี่ขวัญตกสวงทั้งสองตัวเลยนะครับ สิเปิดตั้งไหนแม่ เปิดตั้งไหนเนี่ยแม่สาวน่ะ
หกสิบห้าจ้ะ
ตัวละหรือโคมโอ้ย
โค้มโค้ม
สองตัว
จ้าสอง
หกสิบห้าหกหมื่นห้า
จ้า
อืมสาวแม่สาวทั้งสองเลยบ่
จ้า
แม่สาวทั้งสองเลย
จ้า
คือแพ็คคู่นี่หกหมื่นห้า
จ้า
อืมราคาดีครับพี่น้องครับราคาดีสาวน้อยนะครับนี่แพ็คคู่เลยครับหกหมื่นห้าครับผม เอาให้พี่น้องเบื้องหน้าตานะครับ ควายเฮาอยู่ใส่แม่
ตรงโกงจ้า
อยู่ทุ่งโป่งเลยบ่
จ้า
อำเภอเมืองหนองบัวนี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่ครับ
เมืองหนองบัว
ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอมีให้เห็นชัดเจนครับขวัญตกสวงมีให้เห็นหลังตรงดี หกหมื่นห้าที่แม่
จ้า
อ่าราคาดีๆครับพี่น้อง อ่าบอกเบอร์พี่น้องไว้ได้ไหม เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดสอง
ครับ
เก้าสี่ เนี่ยเก้าสี่แล้วก็ สามศูนย์สาม
ครับ
แม่นบ่วะ
<laughs> เอาไหมแม่เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
<laughs>
ศูนย์ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นพอกันบ่มันโอ้ย
เอาบ่ยังแม่เอาแม่โอ้มีแม่วันไหนจักรจันทร์มาพร้อมพี่น้อง
เบิ่งนี่ยันยันลืมไหม
เอาบ่ยังแม่บ่ยังครับบ่ยังอ่าครับบอกเลยครับ
ศูนย์แปด ศูนย์แปดสองเก้าสี่
ครับ ครับ
แปดสองสามศูนย์สาม
ของแม่ครับ
ของแม่หนูก่อนผลประเสริฐจ้ะ
แม่หนูกร
จ้า
อำเภอเมืองบ้านทุ่งโป่งอำเภอเมืองเนาะ
จ้า
จังหวัดหนองบัวลำพูเปิดเอาแม่สาวมาฝากพี่น้องสองตัวนี้หกหมื่นห้าติแม่
จ้า จ้า จ้า
ต่อรองราคาได้เนาะ
จ้าจ้า
เอาผู้ใดสนใจแม่สาวนี่ไปดูแลกอะโทรไปหาแม่หนูก่อนเลยเนาะ
จ้า
เอานี้แม่เพื่อได้จักรจันทร์มาจากบ้านแม่
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบโอ้ไปก้อยไปก้อยแม่ ครับครับ นะครับพี่น้องครับมาเบิ้งโคมแม่ลูกโคมนี่กันครับนี่โอ้ลูกขึ้นหน้าตาดีเพราะว่าลูกของไผ่นะครับนี่ ลูกเจ้าสั้น อืมจักเดือนแล้วครับนี่ฮอดสองเดือนไป
บ่แล้วได้เดือนกับหามือ
เดือนกับหามือครับพี่น้องครับ ลูกเจ้าสั้นนะครับว่าหน้าตาดีเลยนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนตั้งแต่น้อยเลยนะครับเพิ่งเดือนหามือครับนี่แต่ว่านี่ครับหน้าตาชัดเจนนะครับแม่สูงเท่าไหร่พ่อร้อยเท่าไหร่ ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ แม่กับหน้าตาชัดเจนครับแต่แต้มแก้มจำไม่เห็นนะครับ ลำตัว ยาวดีนะครับ งาเบิงนมนะครับนี่นมยังไข่ยังตึงอยู่นะครับกกหางพุ่มหาง สิเปิดร้านในพ่อคมนี่
แปดหมื่น
แปดหมื่นถ่วนเลยบ่
แมน
แปดหมื่นถ่วนต่อรองราคาได้นะพ่อเนาะ
ต่อต่อได้สามมือ
ต่อได้สามหมื่นนะครับหมดราคากะพอฟังครับเพราะว่าแม่กับโค้งสางดีครับพี่น้องครับลูกชายกับอัตลักษณ์ชัดเจนอนาคตพอพันพอคุมฝูงได้เลยนะพี่น้องครับนี่หน้าตาดีแต่หน่อยเลยนะครับ โคมแม่ลูกนะครับแม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดนะครับโครงสร้างดีเปิดไปแปดหมื่นราคา นี่ต่อรองได้เองพ่อเนาะ
แมน
เอาบอกเบอร์พี่น้องไหมพ่อ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
สี่ห้าสี่หกสี่สองศูนย์
ครับ ของพ่อ
พอพอวุฒิปันหุบง
พ่ออูดบ้านหนองโปงคือเอานะครับเนาะอำเภอเมือง นะครับหนองบัวลำพูเปิดโคมไม่ลูกไว้แปดหมื่นถ่วนครับพี่น้องต่อรองราคากันได้ครับลูกชายหน้าตาดีนะครับเดือนหามืออาจารย์พรว่าเอาผู้ใดสนใจครับไปดูแลต่อนะครับเอาไปพัฒนากะโทรมาหาพ่ออูดได้เลยนะครับแปดหมื่นถ่วนครับพี่น้องราคาดี อืมขายไปเลยพี่
บ่ขายครับ
ขาย บ่มื่อนี้ครับบ่ขาย
ขายอยู่ครับ
<laughs> ได้ยินว่าบ่ขายแล้วสัน <laughs> ขายขายอยู่นะครับพี่น้องครับขายอยู่
เฮ็ดถ่ายวัดซื้อไอ้วัด
อ๋อ มีมีมีมาฝากพี่น้องมาพอไอพี่มาเนี่ย
มีครับแต่ว่าไม่ซื้อครับ
ไม่ไปซื้อเอาพี่พี่น้องตามไปซื้อก็ได้พี่
ครับผม
เปิดตั้งใดแน่นี่
ตัวละเท่าสี่ห้าร้อยครับ
สองหมื่น
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยนี่บอกพี่
ครับผม
คะตัวเลยบ่
สามตัวด้วยครับ
สามตัวนะครับตัวละสองหมื่นสี่พันห้าร้อยพี่น้องครับ เอาผู้ใดที่ว่านะครับอยากได้นะครับก็โทรไปหาพี่เพิ่นเลย นะครับผม
มาเลยครับแขกป้อมครับแขกป้อม
แจกแจกเชือกป่ะครับ
แขกป้อมครับแขกป้อม
<laughs>
ให้เสียกฟรีครับ
เอาบอกเบอร์พี่น้องเลยพี่
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ครับ
ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สามครับ
ครับของพี่ยังครับ
ป้อมครับ
พี่ป้อมนะครับอำเภอนากลางเขาเนี่ยวะ
ครับผม
นะครับเพิ่นเอานี่ครับควายนะครับ มาฝากพี่น้องก็คือสองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับนี่เฉลี่ยกันไปเลยนะครับตัวละตัวละนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่ว่าสนใจก็โทรไปหาพี่ป้อมได้เลยครับ อันนี้ครับพี่น้องครับโคมนี่นะครับโคมไม่ลูกนะครับหน้าตาดีๆอยู่ลูกนะครับเพิ่นว่าเปิดไว้หาหมื่นมาสั่น กำลังต่อราคากันอยู่นะครับ โคมแม่ลูกลูกแม่นะครับ นี่ลูกกับ อัตลักษณ์นี่โอ้ อัตลักษณ์ชัดเจนเด่นได้หน่อยเลยครับนี่ลูกสาว เป็นลูกสาวนะครับนี่ว่ามันสีท่าไว้ครับ เปิดไว้หาหมื่นนะสั่น นี่ครับโคมนี่เปิดไว้หาหมื่น ลูกสาวเนี่ยอัตลักษณ์ชัดเจนแต่หน่อยเลย นะครับ เดือน กว่าๆนี่นะลูกเนาะ อืมนี่ครับเพิ่นกำลังต่อ ราคากันอยู่ โคมนี่ก็จะได้สี่หมื่นติแม่
อันเพิ่นห้องสี่หมื่นห้าว่าซั่น
สี่หมื่นห้าติ อืมต่อ
เสาะเสาะฟังเอาสองอันเพิ่นสิเอาเก้าหมื่น
อ๋อคือมองเอาคือเอาเก้าหมื่นสองโคมเนี่ย อืม สองโคมนะแม่เนาะ
สองโคมนะเพิ่นอยากเอาเก้าหมื่น
อืมราคาดีอยู่นะครับเพิ่งแต่ว่าเพิ่งก็ต่อละราคากันอยู่เนาะ
ต่อราคากันอยู่
<laughs> แต่ว่าโคมนั่นกับลูกสาวนี่โคมนี่ลูกชายบ่แม่
เออตัวผู้ ได้คู่ปักนี่แหละขึ้นรถนะเอาเสียของมันนะ
อืม <laughs> ควายเฮาอยู่ไสแม่
ฮะ
ควายอยู่ไสครับเนี่ย
ไฟบ้านม่วงนี่
บ้านบ้านม่วงอำเภอพือนี่บ่แม่
อำเภอบ้านผือนี่แหละบ้านม่วงบ้านล้านนาอังนี่แหละ
นาอ่างเฮานี่บ่ อื ม
ได้เอาเสียกข้องขาดึงเสียกยัด
ครับ <laughs> แต่ว่าคิดว่าสิสิได้ขายในตลาดแหละครับพี่น้องครับ น่าจะว่าออกจากนี้ดอกบ้างเรา <laughs> กำลัง ต่อรองกันอยู่เพราะว่าลูกสาวก็หน้าตาดีอยู่นะครับอัตลักษณ์ชัดเจน
ลูกแรกมันลูกน้อยควายลูกโสดลูกแรก
ลูกแรกเลยบ่แม่ตัวนั้น
แรกทั้งสอง
ถึงสองเลย อืมแต่ว่าแม่นี่ก็เนื้อหนังดีเนาะแม่เนาะเนื้อหนังดีเลย นะครับ
หากเป็นลูกครูตัวเนี้ย
อืม มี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 เบอร์ไว้บ่แม่เพื่อพี่น้องเพิ่นโทรไปอยู่คอกเขาก็มีบ่
อยู่คอกเขามีงัว
อ๋อเอาบอกบอกเบอร์ไว้รถแม่
บอกเบอร์ห้อยบ่
ครับ
ศูนย์แปดแปด
ครับ
ศูนย์ห้าหนึ่งแปดแปดหนึ่งสาม
ของแม่ครับ
เตือนห้อยเตือน
มาเตือน
ห้อยเตือน
บ้าน บ้านม่วง
บ้านม่วง
อำเภอผือเนาะแม่เนาะ
อำเภอบ้านผือ
นะครับเพิ่นเอาคมไม่ลูกมาฝากพี่น้องเพิ่นมื้อนี้ครับกำลังต่อรองราคาอยู่นะครับสองโคมนี่เพิ่นอยากได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ สองโคมเลยนะครับโคมนั่นลูกสาว
อยู่บ้านมีแต่งัวมันควายหาบ่มีนี่น่ะ
อื ม เอาครับเอาต่อรองกันเลยครับผมคิดว่าบ่ออกจากตลาดหรอกเบิ่งเรา <laughs> ตอนนี้ครับพี่น้องครับบรรยากาศมื้อนี้ก็มีเข้ามาเรื่อยอยู่นะครับ ก็ยังบ่หลายนะครับเพราะว่าเป็นตลาดน้อยนะครับแต่ว่าก็ให้พี่น้องนะครับที่ว่านะครับ เอฟ ซี นะครับอยากเข้ามานะครับมาซื้อมาขายมาแลกเปลี่ยนกันกับเข้ามาเลยนะครับทุกวันศุกร์นะครับอยู่ตลาดนัดโคกระบือสหายเขิงนะครับบ้านกุกระสูเก้ากอยอำเภอนากลางอ่าจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเปิดทุกวันศุกร์นะครับ สำหรับบรรยากาศมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับ พอได้อ่ามีทายอยู่เมื่อกี้ตัวนะครับเพราะว่าเพิ่นก็ อ่าขายกันไปเบิดแล้วนะครับ อ่าครับพี่น้องครับสำหรับศุกร์นี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับจังใดก็สิพาพี่น้องมาอัปเดตมารับชมกันทุกอาทิตย์นะครับทุกวันศุกร์นะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับสวัสดีครับ